เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคืออนาคตที่เราออกแบบได้ และนี่คือโรงเรียนศรีสุวิทย์ก่อตั้งมานานกว่า 65 ปี โรงเรียนศรีสุวิทย์มีการจัดสภาพแวดล้อมในด้านความเป็นนานาชาติ International Outlook มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย เพราะโรงเรียนของเรามีการพัฒนาให้ทันโลกยุคใหม่ตลอดเวลา ทั้งด้านเทคโนโลยี ภาษา กีฬา และวิชาการ โดยแบ่งออกเป็น 4 โครงการ นั่นก็คือ โครงการ Intensive Program โครงการ Intensive English Program โครงการ Standard Program และโครงการ High School Leader Program การจัดการเรียนการสอนในโครงการ IP Intensive Program เป็นการยกระดับมาตรฐานการเรียน เรียนรู้แบบ New Paradigm of Learning พัฒนาความพร้อม ทักษะทางภาษา และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่านกิจกรรม Activities Based Learning การลงมือปฏิบัติจริง เพื่อค้นพบความถนัดของตนเองตั้งแต่อนุบาล นอกจากนี้ ในระดับชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ยังมีการเรียนเสริมหลักสูตร Leader in Me The Seven Habits for Highly Effective People เพื่อปลูกฝังความเป็นผู้นำ สร้างระเบียบวินัยและการมีเป้าหมายให้กับตนเอง มีการเรียนตามจุดเน้นรายวิชา Career and Life Skills ตามผังเมืองห้องเรียนที่มีความโดดเด่น และเป็นที่ยอมรับระดับโลก โครงการ IEP Intensive English Program เป็นการเรียนรู้และสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ อย่างเข้มข้นและเป็นธรรมชาติ สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์ สร้างรากฐานการสื่อสารที่สำคัญตั้งแต่อนุบาล ด้วยสภาพแวดล้อม นักเรียนสามารถใช้ภาษาในการสื่อสารด้วยความมั่นใจ โครงการ SP Standard Program เรียนตามมาตรฐานหลักสูตร เตรียมความพร้อมเสริมสร้างพัฒนาการให้เติบโตในโลกยุคใหม่ ด้วยทักษะชีวิตที่เหมาะสม นอกจากนี้ นักเรียนในทุกโครงการจะได้เรียนรู้ในรูปแบบโครงงาน Project Approach ส่งเสริมให้นักเรียนได้ลงมือทำ คิดวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาเป็น โครงการ HSL High School Leader Program เรียนรู้ในสิ่งที่ชอบ เพื่ออนาคตที่ใช่ ในรูปแบบแท็ก มีความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาชั้นนำทั่วประเทศ
นอกจากนี้ โรงเรียนศรีสุวิชยังปลูกฝังค่านิยมแห่งความเอื้ออารี การเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น โดยส่งเสริมให้ครู นักเรียน และบุคลากรทุกคน มีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม สร้างโอกาส และได้รับโอกาสในการเติบโต ส่งเสริมการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงทุกมิติในระดับที่สูงขึ้นอย่างยั่งยืน
เพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันในยุค Digital Civilization การรู้เท่าทันสื่อและการมีทักษะดิจิทัล เป็นทักษะพื้นฐานของการเป็นพลเมืองโลกยุคใหม่ โดยได้รับความร่วมมือจาก Microsoft Thailand และได้รับคัดเลือกให้เป็น Showcase School เพื่อเป็นต้นแบบในการจัดการศึกษาด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่ทันสมัยอย่างมีประสิทธิภาพ
และนี่เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน เพราะที่นี่พวกเราสามารถออกแบบอนาคตเองได้ Academic excellence is more than exam results. SRISUVIT School.